สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์ต้นแสงเงินแสงทองนะคะ แสงเงินแสงทองก็เป็นตระกูลอาโกนิมานะคะ ที่มีความน่ารักเลี้ยงง่าย อึดทน แล้วก็เป็นไม้ยั่งยืนที่มีอยู่มายาวนานนะคะ เสน่ห์ของเขาก็คือเรื่องใบ ถึงแม้ปัจจุบันอาโกนิมาเนี่ยจะมีมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์แสงเงินแสงทองก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คนนิยมเลี้ยงไม่เสื่อมคลาย เพราะเนื่องจากใบของเขานะคะมีขอบสีแดง เหมือนดังแสงพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ก้านตรงแดง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายทนชอบอยู่ กลางแดดก็ได้ในร่มก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าสีสดใสต้องเจอแสงแดดช่วงเช้าอย่างน้อยครึ่งวัน สีของเขาก็จะเข้มสวยแบบนี้นะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งในร่ม ร่มลำไรแล้วก็แสงแดด แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลง่ายปักชำง่าย วันนี้เราจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ปักชำง่ายๆ แบบไม่ยุ่งยากกันค่ะ วิธีการเลือกกิ่งเราก็ตัดช่วงยอดนะคะ ช่วงยอดนำไปปักชำ วิธีการตัดของเรานะคะก็ นี่เลยค่ะ ตัดบริเวณยอด นี่นะคะ ก็ตัดส่วนกกตรงนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้เขานะคะ แตกได้ใหม่ เราก็ไล่ตัดเลยค่ะ ตัดเฉพาะช่วงยอดสั้นๆแบบนี้นะคะ เราก็ไปทำส่วนยอด เทคนิคอย่างหนึ่งคือใช้มีดคัตเตอร์ที่มีความคมนะคะ เพื่อที่จะทำให้หน่อของเขาไม่ช้ำ แสงเงินแสงทองเป็นไม้มงคลนะคะ ฟอกอากาศก็ได้ และที่สำคัญการเลี้ยงดูต่างๆ เมื่อเราตัดแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งช่วงกก เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโต ได้อย่างเต็มที่ กกนี้เราก็วางไว้แบบนี้นะคะ เขาจะมีหน่อแตกขึ้นมา พอมีหน่อเราก็สามารถตัดหน่อนะคะ นำไปปลูกได้อีก ก็เป็นการที่ได้ประโยชน์สองต่อในการที่ตัดยอดแล้วก็ตัดหน่อ คงหน่อไว้ แล้วก็เราก็นำหน่อไปชำได้เรื่อยๆนะคะ วิธีวิธีการตัดแบบนี้ก็จะทำได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อย่างกรณีกิ่งนี้แก่นะคะ เราก็ไปชำ การทำกิ่งแก่แบบนี้ก็คือเราสามารถนำไปวางบนแนวนอนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่ส่วนยอดด้านบน เราก็ตัดเอาไปชำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราตัดกิ่งมาแล้วนะคะ เราก็จะเลาะรากเลาะกาบกิ่งออกบางส่วนนะคะ เพื่อที่ลดการคายน้ำ อย่าง อย่างใบไหนที่แก่ๆเราก็ตัดออกเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะไปพร้อมปักชำกัน ลอกกาบออกบ้างบางส่วน กิ่งที่ชำนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องขยักข้อตรงนี้ให้ยาวนะคะ เพื่อที่เวลาเขาแตกรากใหม่เขาจะได้ทรงต้นที่สวยค่ะ
ผมเป็นไงมั่งแห้งยัง
อันนี้เราก็ใช้ตะเกียบนะคะ ในการนำทางเจาะรูไว้ แล้วเราก็ปักลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปัก อย่าลืมใช้ตะเกียบในการจิ้มเพื่อที่จะทำให้ต้นของเขานะคะ ไม่ช้ำ ที่การปักเราก็ปักท่วมแค่กิ่งแค่เฉยๆ นี่นะคะ เราก็ใช้ตะเกียบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม นี่ค่ะ ส่วนดินที่ใช้นะคะ ก็คือเป็นดิน ดินผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขี้เถ้าดำ ในการปักชำก็จะทำให้ลดอาการเน่าได้ดี หลังจากที่เราปักชำเสร็จแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ บริเวณกก แล้วเราก็มาวางในตู้อบ ตู้อบของแตงโมนี่ก็จะเป็นลังโฟมนะคะ ลังโฟมสูงสูง เพื่อที่สำหรับไว้ใช้อบง่ายๆ ต้นไม้พักฟื้นนะคะ เราก็ใส่ไปเลย วิธีการอบเราก็อบแค่สามวันนะคะ สามวันอโกมิน่า แสงเงินแสงทองเราก็จะเริ่มมีรากให้เราเห็น แบบนี้ค่ะ อบในลังโฟมนะคะ ปิดฝา ลังโฟมนี่สามารถอบได้ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ที่มีต้นขนาดเตี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ